สวัสดีครับ นี่มา test งานนะครับ น้ำขวดเล็กนะครับเนี่ย ความยาวสปริงหนึ่งเมตรเจ็ดสิบ แป้นขนาดแปดนิ้วครับ แนะนำใช้ ถ้าแป้นแปดนิ้วใช้หนึ่งเมตร ห้าสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบได้นะครับ ยิ่งยาวยิ่งดีเลยครับ เวลา ขึ้นสลิง ขึ้นกับดักเสร็จ ใครจะไปปล่อยสายยาวสาม เมตรขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเจอแรงตัวใหญ่ๆกระชากขาดนะครับ พันให้มันเหลือสั้นๆครับสลิงอ่ะ สลิงนี้ขนาดสี่มิลนะครับ ตัวล็อกเป็นสแตนเลสนะครับ นะครับ ความสูงก็ ประมาณหนึ่งฟุตหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ ดูครับ การรัด ขุดลึกๆนะครับ นี่ก็อยู่ครับ งานนี้ตัวเนี้ยขุดลึกๆนะครับ ขุดให้มันเลยไปสัก ข้อมือนะครับ แบบหยิบเหยียบลงไปนี่ฮวบเลยนะครับ การรัด นี่นะครับ ขอบคุณมากครับผม